สวัสดีครับ สไตล์หัวหินออนแอร์ครับ วันนี้ กี่โมงแล้วเนี่ย
สามโมงจะตีแล้วมั้ง
สี่โมงครับ
สี่โมง ถึงไร่พี่โจเรียบร้อย ตอนนี้กำลัง หาอาหาร กับแกม
อ้าวพี่จอ
พ่อครัวคนเดิมครับ
โอ้ย มันเหม็นนะ
เอ้ามันก็ต้องเหม็นนะที่เผาเอ๊ยยังไงเนี่ยนะต่อ
พี่ต่อ พี่ต่อคนเดิม
คนเดิมครับ
นี่
หัวใจก็เดิมครับ
นี่จริงปะ
โอ้ย
โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับ
หนีแล้ว
ตอนนี้ลมลมเย็นนะ วันนี้แคมปิ้งที่นี่สักคืนหนึ่ง
มัน
ซื้อมาอีกสองขวด
นะครับ พรุ่งนี้เรามีภารกิจเข้าป่า
กลัวกลัวนี่พี่ซื้อน้ำปลาซุปเปอร์รสมาอีกอะ
อย่าลืมติดตามชมนะครับ
กลัวไอ้พวกนั้นมันขึ้นมากินหมด
พาบุกเส้นทางใหม่ครับ
ต่อ
สไตล์หัวหินออนแอร์ครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ
แหมโอน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์
ตามมาหม้อโยน
กดแชร์ด้วยนะครับ
ไปโยนที่ไหนวะพี่ นู่นนะต้นสะเดานู่นนะพี่โจ
เอาไปทิ้งนะเอาไปทิ้งทำไมปลูกต้นไม้ได้
เข้าครัวแล้วครับกับ ลุงต่อคนเดิมครับ
เรียกพี่ได้ไหม
เอาเรียกเรียกพี่นะพี่ต่อดีกว่า
โอ้ โห
พี่ต่อเขาต้องเรียกพี่
เรียกลุงนี่ฟ้าหม้อนะไม่ได้กินกันเลยนะ
นี่วันนี้นี่หม้อใหม่ด้วยนะ
หม้อใหม่หม้อใหม่ผมมีหม้อเป็นของตัวเองแล้ว
นี่หม้อใหม่ด้วยนะ ถนอมด้วยนะ
เอาเปิดวันนี้เปิดซิงหม้อใหม่เลย
พี่จอไม่เก็บ
อันนี้เมนูอะไรครับ
อื
ต้มยำอะไร
ม ต้มส้มกระดูกหมูครับ
อ่า ต้มส้มกระดูกหมู สูตรป่าเลย อ๋อ นี่ต้อง คั่ว
ให้หอม
มีอะไรนะ มีข่า
ข่าตะไคร้แบบ
ตะไคร้ใบมะกรูด น้ำมันนิดนึง คั่วให้หอม อืม อันนี้สูตรที่ต่อ อืม สุดยอด นี่ผมมาถ่ายถ่ายได้ดูบ้างป่ะเนี่ย
ฮะ
ดูแล้ววันวัน
ดูบ้างป่ะ
ดู
วัน
ดู
วันนั้นพี่รามส่งมาดู
ต้องต้องดูที่นี่นะ ดูที่นี่ก็ดูได้
ได้
เหรอ โอ้ ก็ใช้ได้นี่หว่า
ไม่ดีอ่ะ
อะไรอะ
มันจะกระตึก
ไม่โทรตาม คือแม่ไม่มีสัญญาณเลยอ่ะแล้วหรอ
เออ
อืม
จริง
เมื่อก่อนมา จะโทรทิ้งต้องไปนู้นไอ้หุบหุบเสือดำปีนขึ้นไปบนยอดเนิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทอดทีเดียวก็ได้เดี๋ยวค่อยเอามาทำกับแกล้งกินไปเรื่อยไงไม่เป็นไรหรอก
โทรศัพท์
โอ้ยทอดมันอยู่แล้วพี่โจ
เออเออเฮ้ยน้ำจิ้มพี่ไม่ต้องแล้ว
สี่โมง
มีน้ำจิ้มไก่อ่ะไม่ใช่นอน
โอ้ไม่เคยกินน้ำจิ้มทอดมัน
คืนนี้เราจะเอาไงเนี่ย พี่ต่อ
นะ
คืนนี้เราเอาไงเนี่ย
ต้องคืนนี้เรากองไฟกลางแจ้ง
เออ อืม ไม่เมาไม่เลิก
ไม่มาไม่เลิก
นี่
มีแค่นี้กินแค่นี้
ไม่เอ๊ะฮะ
มันมีกันแค่นี้ก็กินแค่นี้
เอ้ย
เฮ้ยหม้อไอ้เข้นี่วันเนี้ย
โอเคครับ
พอโอเค
ต่อ
โอเค
กูซื้อของออกมาหุงข้าวด้วยไง
อืม
ไหน
หม้อโอ้โหนี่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 
นี่อันนี้
ไอ้เข้
ดีมาก
นะมันมาถ่ายผิดแหมตกใจ
อ๋อ
เข้เข้เข้
ไอ้นี่ไอ้เค
นะ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไอ้โขง
หม้อไอ้เข้หม้อไอ้เข้มันจะหนา
เอ
เฮ้ยหม้อไอ้เข้มีสองเกรดใช่ไหมต่อ
อนี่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 หม้อเคนี่
สองเกต
นะไอ้ลูกน้องบอกว่าแต่นี่มันก็หนานะ
โอ้โห
หนา
ไหนไหน
อย่างหนา
อืม โหรวนแล้วหอม
อืมหอมจริง โอ้
ต้อง
โอ้ต้องมารวนอย่างนี้ก่อนละอืม
ต้องไปรวนก่อน
อ่า
ทางไม่แรงนี้
อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่ไม่รีบ
ทานหมดยัง
ยังมีเรื่องของ
แต่มันเป็นไม้
โอ้ใส่ไว้ในนี้ก็
ไม่เอาไม้ที่วันนั้นเอาไปดี
มันมัน เออ
แต่
มันเอา
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
ไม่มีอะ
มัน ถ้าเชือกเขียวอ่ะมันจะเป็นทานแรงแต่นี่วันนั้นหมด เดี๋ยวที่เอาอันนี้มามันก็หมดเลือกราคาเดียวกันด้วยนะ
หรอแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อติดมาด้วยดิ
ร้อยแปดสิบ
หมดยังอ่ะ
ยังเพิ่งจะมา
ยัง
ไม่ทานอ่ะ
อยู่ในนี้โอ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงนั้นอีกที่หน่อย
พอป่ะ
มัน ต้มมันไม่ได้ดังใจ
ปรุงรสยังพี่ต่อ
อะไรครับ
ปรุงรสยัง
ยังแค่เซิร์ฟเซิร์ฟ
รอก่อน รอก่อนใช่ไหม
แค่ใส่รส อืมอะไรนะคนอกับเกลือ
โอ้โห เป็นไง
นี่ก็ถอนทำไว้นี่พี่โจไม้ตี
ก็ เริ่มหวาน
เริ่มหวาน
แมงวัน
เริ่มหวาน
อืม
รุ่นใหม่ไม่ต้องมาซื้อ
หวานน้ำต้มกระดูก
หวานน้ำต้มกระดูกพี่การลองชิมื
อ ม
ลองชิมอันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ปรุงอะไรแบบเต็มที่นะ
เกลือ
เกลือกับอืมคนอ
ขนอ
ต้นขนอนอยู่ตรงนี้นะ
มันต้อง
โอ้
ต่อ
นี่นี่ยังไม่เต็มที่นะเดี๋ยว
โอ้ยว่าพี่โจ
อืม
เต็มที่
เรียก
ได้ได้อยู่
พี่การจะบอก
มองเหมือนเหมือนมะพร้าวมันมัน
อืม
มันถี่จังวะ
สูง
ถ้ามองเนี่ยทีจะมองใกล้ๆห่าง
มองใกล้ๆห่างไง
อืม ยังอันนี้ยังไม่เต็มที่
สี่เมตรอะใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวจะมี
รอ
เปรี้ยวเค็มมัน
รออีกพักหนึ่ง รออีกสัก
สองชั่วโมงอะ
มันจะเปื่อย
เพราะต้องเคี่ยวไฟไปเรื่อยเรื่อยใช่ต่อ
<laughs> โอเค
มันจะเปื่อยมันต้องใส่
โอเคโอ้โหรสชาติ
กินบ้างยัง
ได้ได้เยี่ยม
ให้ให้ชิมยังไม่ได้ใส่มะขามนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอมะขามเดี๋ยวยิ่งกว่านี้